Mirrored by the
ยินดีต้อนรับสู่
Lanes are swapped.
แอล แอล Wild Rift
Welcome to Wild Rift.
แล้วคุณก็รับชม
The sword's poor company for a long road.
กับรายการ GE HOT Gaming นะครับลืมซื้อของไปนึง ว่าไปซื้อของกัน อย่าง แรกนะครับ
Minions have spawned.
ชิ้นไอเทมชิ้นแรกที่เราจะออกคือไอเทมชิ้นนี้นะครับ อันนี้ผมจะเล่นเป็นสายโจมตีว่องไวนะครับ
I will follow this path until the end.
นะโจ มตีว่องไวก็ก็คือเนี่ยไอเทมเซตแรกที่มันให้มาครับจะเป็นนี่นี่นี่ครับ จะนี่ก็ตีเร็วนะครับ นี่ก็ตีเร็ว นี่ก็ตีเร็วนะ เออ นี่คือสายเซตโจมตี ว่องไว
Killing is a bad habit. But I can't seem to quit.
เราเจอพา ตานะครับนะตามทิมหน้าให้เขาโล่มา skin นี้ของ yasuo เป็น skin ที่วินวอล skill ลมค่อนข้างที่จะมองยากนะครับนะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน
No more running.
เพราะว่ามันมันรู้สึกว่า skill มันรู้สึกเบาบางนะครับ skill แบบมันมันไม่เข้มอ่ะ มันไม่หนา เออ มันมองยากอ่ะ แล้วก็รู้สึก ว่าจะโดนยากด้วย
The road to ruin is shorter than you think.
นะ มองยากแล้วก็โดนยากด้วย ไม่ได้
Some things never dull.
First
Cool thing.
โอเคครับ
blood. Enemy slain.
ทีมเรา first ไป
Ally slain.
I alone decide my fate.
You have slain an enemy.
เกือบล่วง
Dying's the easy part.
เกือบล่วงเหมือนกันนะเนี่ย กลับบ้านนะ <laughs> เฉยเกือบตาย เมื่อกี้คุณเห็นอะไรไหม มันวิ่งมาด้วยความเร็ว
This story is not yet finished.
แสงเลยนะ โอเคเมื่อกี้ยูเน่เขาเปิดมาดีครับ แล้วเราก็ฮาซากิไปโดนพอดีครับ มันเป็นอะไรที่สวยงามปะล่ำปะเหลือมากครับ ทำให้จบสกอร์ได้ไปง่ายดายสกอร์ทีมเราแบบนำขาดครับ
Enemy slain.
นี่
It is not yet.
Next time, run. You have been slain.
โอ้
Enemy slain.
Double kill.
เอ้ย สวย โอ้ triple kill เหมือนกันนะครับ
Triple kill.
เมื่อกี้เราโง่มากเลยนะ
Killing spree. Shut down.
<laughs> จังหวะเมื่อกี้คือแบบว่าเป็นจังหวะที่เราไม่สมควรตาย แต่เออกูก็ตาย ก็ตายให้ได้อะ ออกเป็นชิ้นนี้ครับ มีกันเวทด้วย แล้ว ก็
One step ahead of the past.
โจมตีเร็วด้วยนะครับ ก็ความเร็วในการโจมตีมัน สี่สิบห้า บวก สี่สิบห้า คือมันตีเร็วมากเลยนะ บวก สี่สิบห้า
Enemy slain.
เพราะไอเทมชิ้นอื่นๆมันบวกแค่ สามสิบ สามสิบห้า ยี่สิบห้า แค่นั้น แค่นั้นเองครับ
I'll give you
แต่อันนี้มันบวก สี่สิบห้า มันเป็นอะไรที่ ว้า อันนี้มันร้ายกาจ
Enemy slain.
มันร้ายกาจนักนะ ร้ายกาจมากเลยอะ แม่งโคตรแรงอะ ของมันได้แล้วอะ เขาออกคีมานะครับ เป็นคีเวทมา สกิลเขาก็จะค่อน
I will follow this path until the end.
ข้างรุนแรงมาก
Honor isn't.
You have been slain.
ตายปะ ไม่ตาย หรือจะเชื่อ ออกนี่เลย เอากันเวทมาก่อนเลยแล้วกัน
Rampage.
เพราะของเขาตังเขานำไปแล้วเว้ย ตอนนี้ตังเขานำไปสี่พันแล้วเขาฆ่าไปสี่ตัวไง
Dying's the easy part.
ตังเขานำไปเยอะแล้ว เขาค่อนข้างที่จะแบบ โอ พี แล้วตอนนี้ คือมันพอคาตาลีน่าฆ่าได้แล้วใช่ไหม skill มันจะรี cooldown เป็นอะไรที่ โหทำให้ตัวนางเขาพลิ้วมาก
Unstoppable.
แล้วนางสามารถไหลได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อน
Just looking for a road home.
นะครับ
Bottom turret is under attack. Attack the dragon.
Make it quick.
เราเปิดแบบว่าไม่มีป่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ พลาดได้ง่ายนะครับ
Your team has slain the Rift Herald. Your team has slain the dragon.
This story is not yet finished.
Dominating.
คาตาตายปะตายครับ ใครได้มังกร โอ้ เราได้ โอเค ถือว่าดีครับเราได้มังกรครับ
Double kill. Godlike. You have slain an enemy.
โอเค
Sleep is for the guiltless.
ที่เราฆ่าได้ตัวหนึ่งนะ ฆ่าซับฝั่งนู้นได้ครับ carry เขาเติมช้าไป แล้วก็มียีเข้ามาเติมด้วย แต่ว่ายีเข้ามาล้านมังกรไม่ทันนะครับ แล้วก็
Top turret is under attack.
สุขิตไปนะครับ <laughs> สุขิต ชอบคำนี้มากเลย น่ารักดี แหม รอจังหวะซะด้วย วะ โดน เอื้อ หลับ อะไรวะ
First turret destroyed.
The road to ruin is shorter than you think.
อะอะไรเนี่ย
Enemy turret destroyed. Ally slain.
เฮ้ย แม่งกวนส้นตีนชิบหาย
You have been slain.
มันกวนตีนชิบหายเลยอะคือแบบ
Slain.
มันวับไปวับมาเว้ย แล้วมันทำให้เราหลับตลอดเวลา
Legendary.
นี่ไงโดน
Killing spree.
โล่โขกหัวไปหนึ่งที ลงไปนอนกองกับพื้นเลยทีเดียวเชียว อ่าไปเพื่อน
Legendary.
โอ้โห ต้องเปิด skill สามกันเลยครับ แค่นี้เราก็ตีเร็วแล้วมั้ง ผมว่าผมออกนี่เลยดีกว่า
Enemy turret destroyed.
เฮ้ย ออกตาม item มันที่มันแนะนำมาแล้วกันเดี๋ยวเราออกรองเท้าก่อนนะ
Wanderer isn't always lost.
เพราะ item พวกนี้มันเหมือนกับว่าช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยหรือเปล่า ไม่ มีอันนี้อันเดียว อันนี้ดูดเลือด อันนี้จะเป็นโบนัสความเสียหายครับ แล้วก็จะมีกันเวทเข้ามา
Have slain an enemy.
ร้อยครับ อู้โดนระเบิดตายไป
Legendary.
I will not forget who I am.
Double kill.
เอ๊ะ
Legendary.
อะไรข้างหลัง
Top turret is under attack.
อัพ skill สองนำนะผมอะเพราะว่า
I'll give you the easy
skill สามมัน cooldown ค่อนข้างไวนะครับนะ
justice. That's a pretty
แต่ว่า skill สาม cooldown ไวมันจะทำให้ เอ่อ combo กับ skill หนึ่งได้ค่อนข้างเร็วนะครับนะ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ส่วนอันนี้ผมเอามากันพวกตัวตีไกลฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะ ก็คือไม่มันมีตัวตีไกลอะ
Ally slain.
ก็เลยค่อนข้างมี
World forgets anyone.
ประโยชน์กว่า แล้วก็เพื่อนตายไปนะครับเออ
Ally slain.
เรียบร้อย
Shut down.
late มาเราสู้ยาก
Legendary. Double kill. Enemy triple kill. Legendary.
I
Ally slain. You have slain an enemy.
does.
Double kill. You are on a killing spree. Shut down. Rampage. Ace.
I will not forget who I am.
มั่นใจในการจบสกอร์ของตัวเองมากเมื่อกี้ ครับ กลับบ้านก่อนแล้วกัน
Attack the Rift Herald.
เจ็ดแล้วได้รองเท้ามาแล้ว
Justice. That's a pretty word. Wanderer isn't always. I will follow this path until the end.
Enemy slain.
สวยครับพี่ชาย
Your team has slain the dragon.
ไปช่วย ครับ
This blade never gets any lighter.
เอ้า
Enemy slain. You are unstoppable.
อ๋อ อือ อือ
You are dominating.
อือ อือโอ้ย อีกตัวเดียว
You have been slain.
อีกตัวเดียวตายปะเฮ้ยไม่ตาย เสียดายจัง
Shut down. Enemy slain.
ตายพอมาสเตอร์ยีก่อนนะเมื่อกี้
The easy part.
เจอแอดครับ นี่เนี่ย
Killing spree.
หายไปอย่างว่องไว มาตัด buff ต่อครับ
Honor is in the heart.
buff แดงนี่มันจะทำให้ศัตรูโดนเผาแล้วก็ slow ศัตรูด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ดีมากๆเลย
Ally slain. Enemy double kill. You have slain an enemy. Ally slain. Killing spree.
ก็เกือบตายอ่ะ
Down.
อืมเอาอะไรดี สิบห้า ความเสียหายพลังชีวิตนี่ดีกว่า อันที่สอง เรียบร้อยตายครับ หุ่นยนต์นี้แรงมากเลยบอกเลย
Enemy slain.
บอกตรงๆว่าโยนนี้แรงมากครับ
Shut down.
ปาดทีเดียวมีหาย อ้าว แล้วไม่กลับอย่างนี้ ยืนเป็นบอทเรียบร้อยดีครับตายไป
Enemy slain.
เราฆ่าไปเก้าตัวตายห้า assist เจ็ดนะครับ โยนนี้ฆ่าไปสามตัวตายสี่ assist สิบสามก็ assist เยอะมากนะครับ เอ ดี ซี เราฆ่าไปสิบห้าตัวตายสาม ฆ่า เอ่อ assist สี่นะ
Enemy killing spree.
ตายห้า
One step ahead of the past.
ตายสี่ละ support เราฆ่าสามอ่ะ ดูตำแหน่งดูจากเลนนะครับ คือข้างบนสุดก็คือ top lane นะ
The Wanderer isn't always lost.
Enemy rampage.
เมื่อกี้เราวินวอลไปก่อนอะ เราพลาดตรงเราวินวอลไปก่อน แล้วเราโดน โดน skill ulti ด้วยครับ ห้าวไง ไปเปิด ไปเปิดเขาห้าวไง ถ้ามันได้ยีเกิดมานี่ไม่มีใครสู้ได้นะครับ ต้องเอามันก่อน แต่คาตาเป็นตัวความหวังของหมู่บ้านนะครับ จังหวะนี้คาตาตายไป แล้วก็ อือหือ สปาร์ตาตายไปครับ อือหือ แอด โดเนะเราปาดไปหนึ่งตัว เก็บตกมาได้อีกตัวหนึ่งครับ โอ้โห ดูเดือดเลือดพล่านมาก แต่ carry เข้ามาจังหวะนี้กระโดดเข้าไป โอ้โห ยิงไปทีเดียว ยิง ยิง หายไป กระโดดได้ต่อ ยิง ยิง ยิงหายไป โอ้โห โอ้โห พอฆ่าได้แล้ว skill สามเขาจะรี cooldown นะครับนะ เขาสามารถกระโดดได้อีกทีหนึ่ง เออ เป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็จบป้อมเลย แน่นอนดูจากทรง แต่จบไม่ได้นะ ต้องรอ creep เอ้ย ผลัดกันจบได้ดิ อย่างนี้ อ่า เรียบเพื่อนตายไปหนึ่งตัว เอื้อ โอเค จี จี ซี่ครับ อุ้ย ก็เกมตึงอยู่นะ เป็นการลง rank วันแรก ตาแรกของมัน สนุกอยู่ครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าชอบให้ผมเล่น yasuo ผมก็จะเล่นต่อนะครับ ก็ผมก็ชอบเล่นแต่ yasuo ตัวเดียวละมันเท่นะครับ จิตวิญญาณแห่งซามูไรอ่ะ นะ ก็ yasuo นี่นะครับ ปราบมะเร็งรูปแบบที่หนึ่ง โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบายจ้า